โห อย่างมันน่ากินง่าวบ่าใครเคยกินขนมบ้าบินร้านนี้พ่อง แล้วมาซื้อกาดนัดมีโชคไม่ได้กับคนนักตลอดเป็นดีแค่ตยไปซื้อขำบ้านง่าวบ่า
รู้เหรือว่าบ้านเขามีไหน
จะไปยากอย่างกระตักเพจไปกะนี่เหรอหาอยู่หน้าโรงเรียนบ้านหนองคายสันทรายนี่เหรอขี้ค้านไปยืนรอที่การแล้วปวดแข้งพอดูโอ้เปิงคนปะรอกันเนาะคือไซนักแบะนักง่าวพอเนี่ยแล้วก็ขายถูกแต่นะกองละห้าสิบบาทบ่ได้ขายสองคนผัวเมียช่วยกันทำมาหากินดีแต่
มันน่าอุดหนุนเด็กรุ่นใหม่จริง
พอเนี่ยปิ้นจะลิ้นไปอะไรกันน่ากินหมดบ้าบินตะหมูจะเป็นขนมบ้าบินบะป้าวอ่อนสูตรโบราณนะครับขายวันจันทร์อังคารที่การนัดมีโชคโซนธนาคารกรุงไทยใครไม่อยากมารอคิวมาซื้อที่หน้าร้านได้เลยที่หน้าโรงเรียนบ้านหนองไคร้ตั้งแต่เก้าโมงจนถึงบ่ายโมงหรือจะสั่งผ่านแก๊บกับไลน์แมนก็มีเปิ้ลตัดขึ้นมาเป็นตีนตีนกินง่ายเดียตัดเสร็จแล้วก็เอาแพ็คลงกล่องแพ็กเกจก็ดีใครจะซื้อไปหักเลือกคนเดียวหรือว่าซื้อไปเป็นของฝากให้คนใหญ่ก็ได้เหมือนกันรสชาติจะหวานน้อยนะครับแป้งหอมขนาดนุ่มแล้วก็ลำตัวเองผู้บรรดาถ้าใครมาเชื่อก็มาซื้อคนเดียวนะครับนี่ไหนๆก็มาแล้วจัดไปเลยสามกล่องไปเลยครับเพ่เอาไปฝากแฟนหนึ่งป้อหนึ่งปี้หนึ่งแล้วของตัวก็ไปได้หักเลือดนะสด